มาที่ผลการรับรองนะคะสำหรับผลที่ออกมาเนี่ยคุณสุเทพบอกว่า
ค่ะ
รู้สึกผิดหวัง เพราะในมุมมองของคุณสุเทพก็คือ บรรดาแกนนำนปชเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายทำอะไรกับประเทศไว้ตั้งเยอะ ถ้าได้เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยเดี๋ยวก็จะอาศัยเอกสิทธิ์สสในการคุ้มครองให้ตัวเองพ้นคดีในช่วงที่มีการเปิดสมัยประชุมสภา
ค่ะ
อาจารย์มองมุมนี้ยังไงบ้างคะ
ก็คุณสุเทพก็เป็น1ใน60กว่าล้านคนนะคะที่มีสิทธิ์ที่จะพูดแสดงความคิดเห็นทัศนะและจะมองอย่างไรก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าการตัดสินใจของประชาชนก็จะมีอีก4ปีคุณสุเทพก็รอแล้วกันนะก็ความเห็นของคุณสุเทพเนี่ยเราก็ฟังอะค่ะ
ครับ
คือผู้ต้องหาก่อการร้ายก็สามารถที่จะเป็นผู้แทนได้เพราะยังไม่ตัดสิน
ก็ฟังว่า อ๋อในประเด็นของผู้ต้องหาก่อการร้ายนะคะ ต้องเข้าใจว่าในระบบ ยุติธรรมไทยนั้นเราเป็นระบบกล่าวหานะนี่ประชาชนนี่รู้ดีหมดแล้วนะคะว่าการกล่าวหานั้นเกิดขึ้นได้ใครจะไปกล่าวหาอะไรกับใครได้หมดเลย จะมีหลักฐานมีมูล คดีขนาดไหนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปกล่าวหา ทีนี้ขั้นตอนต่อไปหลังจากกล่าวหา ถามว่าพนักงานสอบสวนผู้เป็นผู้สอบสวน ข้อเท็จจริงเหล่านั้นเนี่ยจะ ตัดสินใจอย่างไรในการที่จะ ส่งเรื่องอันนี้ขึ้นสู่อัยการว่าคดีมีมูล
ครับ
นะควรที่จะฟ้องในระดับ ชั้นศาลต่อไปก็จะส่งเรื่องให้อัยการ คำกล่าวหานั้นก็จะถูกดำเนินคดีนะมันถึงจะเป็นขั้นดำเนินคดี
ค่ะ
ทีนี้ถามว่า ในการที่ระบบ ยุติธรรมไทยที่เราเห็นมาหลังจากรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 เนี่ย ประชาชนได้รับรู้แล้วว่ามันมีปัญหาอย่างมากมายนะคะเพราะว่าการทำงานของ ฝ่ายยุติธรรมเนี่ยไม่ได้มีอิสระอย่างแท้จริงอย่างชัดเจนนะคะ พนักงานสอบสวนซึ่งมีอยู่2กลุ่มและตอนนี้ก็คือตำรวจกับ DSI
ค่ะ
ครับ
นะสองกลุ่มนี้เป็นพนักงานสอบสวนทั้งคู่ เขาถ้าเกิดว่าไม่มีมูลเท่าไหร่ก็ไม่ส่งเรื่องไปอัยการก็จบแต่นี่ปรากฏว่าดูเหมือนว่า ฝ่ายการเมืองนะคะ ที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับฝ่ายประชาธิปไตยก็คือฝ่ายเผด็จการเนี่ยส่งเรื่องอะไรไปนี่คุณดำเนินคดีหมดเลยนะคะซึ่งเราเห็นชัดเจนว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองที่เราเรียกว่ากลุ่มพันธมิตรนะคะ
ค่ะ
มีการกล่าวหาเช่นเดียวกันถูกกล่าวหาและมีหลักฐานอะไรมากมายจากการยึดสนามบินอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าการยึดสนามบินนั้นนะคะมีหลักฐานเพียงพอไหมก็ชัดเจนมากมายเนี่ยนะคะแต่ปรากฏว่ายังอยู่ที่ชั้นสอบสวนยังไม่ได้ส่งถึงอัยการเลยใช่ไหมคะหรือบางคดีก็ส่งถึงอัยการแล้วก็ยังค้างอยู่ที่อัยการก็ยังไม่ขึ้นสู่ศาล มีการเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ถามว่า ระบบสิ่งที่เราเรียกว่า2มาตรฐานหลังจากเหตุการณ์ 19 กันยายน 2549 รัฐประหารเนี่ยมันเป็น ปัญหา ของระบบยุติธรรมไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานซึ่งเราก็หวังในรัฐบาลชุดนี้แหละจะมาแก้ไขนะคะให้มันเป็นไปตามหลักการที่ถูกต้องตามกฎหมายตามหลักสิทธิมนุษยชนเสียทีนะคะอย่าได้ทำแบบนี้นะคะใครที่มีหลักฐานชัดเจนเนี่ยก็ฟ้องไป ดำเนินคดีไปตามนั้นอะไรที่ไม่มีหลักฐานก็อย่าไปดำเนินคดีควรจะเป็นเช่นนั้น
ครับ
นะเพราะฉะนั้นการที่พูดถึงการถูกกล่าวหาว่าเป็น ผู้ต้องหา คดีก่อการร้ายเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ระดับของการกล่าวหาเท่านั้นเองนะคะแล้วยังไม่ได้ถูกพิสูจน์นะคะแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐาน ที่ชัดเจนอะไรนะคะเพราะว่าคำว่าก่อการร้ายเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรมากมายนะคะซึ่งชัดเจนว่า
ครับ
ประชาชนที่ไป ทำการชุมนุมนะคะที่ผ่านฟ้าและราชประสงค์นั้นนะคะไม่ได้เป็นการก่อการร้ายนะคะแน่นอนนะคะ
อาจารย์มองว่า ปัญหาของประเทศเราที่ทูตานุทูตไปพบคุณยิ่งลักษณ์อาจจะพูดหลายเรื่องแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันซ้ำกันก็คือ
ค่ะ อืม
เรื่องของการปรองดอง
ค่ะ
อยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขับเคลื่อนอย่างแท้จริงแต่ว่าพอช่วงที่มาเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแรกๆเนี่ยคนเข้าไปถามคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่า ส่วนที่คป.ทำเนี่ยเราก็ให้คป.ดำเนินการต่อไป
อืม ค่ะ
ในขณะที่อาจารย์ธิดาเองก็บอกว่านปช.ก็จะไม่ปล่อยมือและไม่ละสายตาจากพรรคเพื่อไทยและคอป.ที่จะดำเนินการเพื่อสร้างแผนปรองดองต่อไปในขณะที่ภาพนปช.เองก็ต้องยอมรับว่าวันนี้บางส่วนได้เป็นสสบางส่วนจะเลยไปถึงขั้นเป็นรัฐมนตรีและก็บางส่วนก็มีปัญหาเรื่องการแย่งชิงการนำที่เราได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้
ค่ะ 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 อืมค่ะ
คนก็เลยบอกว่านี่ขนาดคู่ขัดแย้งซึ่งก็คือคนแสดงเองยังไม่เป็นเอกภาพเลย
อื
แล้วแผนปรองดองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ว่าจะทำเนี่ย
ม
เราเชื่อมั่นและคาดหวังได้แค่ไหนว่าเอาละเราจะลดละเลิกการแบ่งเสื้อสีแบ่งภาคแบ่งค่าย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงไหมครับอาจารย์ครับ
คือในถึงจุดหนึ่งเนี่ยประชาชนก็จะเป็นเอกภาพรวมกันเป็นหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของเสื้อสีก็จะ ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนเป็นธรรมชาติของสังคมมนุษย์นะคะว่า ทุกอย่างมันมีวิวัฒนาการนะคะเพียงแต่ว่าในขณะนี้ สียังคงเป็นสัญลักษณ์ที่สร้างพลังของการขับเคลื่อนของการขับเคลื่อนของประชาชนอยู่ ถ้าหากเมื่อใดยังมีความจำเป็นสีก็ยังอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีความจำเป็นแล้วประชาชนเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกันอย่างเด็ดขาดมากกว่านี้นะคะ ก็มันก็จะเลือนหายไปเองนะคะมันก็จะเป็นความทรงจำนะที่เราต้องยอมรับสำหรับคนเสื้อแดง แต่ว่าในขณะนี้มันยังต้องใช้เป็นพลังอยู่มันก็จะยังอยู่
ครับ
ทีนี้ถามว่า ความเป็นเอกภาพของประชาชนนะคะมันไม่ใช่หมายความว่าการคิดไปในทางเดียวกันทั้งหมดหรือว่า ใช้วิธีการเดียวกันทั้งหมดนะคะคือประชาธิปไตยนั้นคือความหลากหลายความแตกต่าง
ครับ
แต่เป็นความแตกต่างที่เรายอมรับกันได้นะคะ เราพูดถึงประเด็นของคอป.ซึ่งคือคณะกรรมการนะคะที่มาสอบสวนหาข้อเท็จจริง ในระดับสากลเขาเรียกว่าเป็นพวก fact finding คือสอบสวนหาข้อเท็จจริงหาข้อเท็จจริงเฉยๆไม่ได้เป็นผู้ที่ไปตัดสินอะไรนะ
ครับ
อืม
ว่าใครผิดใครถูกนะคะ
ค่ะ
ควรที่จะนำข้อเท็จจริงจากฝ่ายต่างๆมารวบรวมให้เห็นแง่มุมที่หลากหลายนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ในขั้นต่อไปก็คือจะขึ้นสู่ศาลเพื่อพิจารณานะคะก็อาจจะมีการนำข้อเท็จจริงบางส่วนเหล่านี้นะคะที่มีความน่าเชื่อถือสูงไปประกอบการพิจารณาก็ได้นะคะ คณะกรรมการคอป.เนี่ยดิฉันก็เข้าใจคุณยิ่งลักษณ์นะว่าการที่ยังยืนยันที่จะให้คณะคอป.ทำงานต่อนั้นเนื่องจากว่าเขาได้แสดงความชอบธรรมในระดับที่พอใช้ได้ว่าเขาเนี่ย
ครับ
ได้ดำเนินการในหลายๆอย่างที่เข้าหลักมาตรฐานสากลอยู่บ้าง แต่โดยส่วนตัวดิฉันไม่พอใจมากพอนะคะได้เข้าใจว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็ได้พูดว่าจะมีการ เสนอแนะให้มีกรรมการอย่างประเภทอื่นๆเข้าไปเสริมทีมในคอป.อันนี้เห็นด้วยนะคะว่าควรที่จะปรับตัวคอป.สักหน่อยเพราะว่าเป็นเวลาปีกว่าแล้ว การทำงานมันมีความคืบหน้าน้อยมากนะคะเทียบกับความรุนแรงของปัญหา ในส่วนของภาคประชาชนที่มีกลุ่มอื่นๆนะทำงานคู่ขนานกันไปอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ควรปล่อยให้คอป.นั้นทำงานโดยลำพังถ้าปราศจาก การตรวจสอบจากฝ่ายประชาชนคอป.ก็จะ เฉื่อยชาอย่างที่เราเห็นปีกว่านะคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ปีกว่าที่ผ่านมานั้นจริงๆกลุ่มเล็กๆที่ทำอย่างเช่นสปช.นะคะก็เป็นกลุ่มอิสระอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำการหาข้อเท็จจริงเหมือนกันแต่ว่าเป็นกลุ่มประชาชนเล็กๆก็คือทรัพย์ทุนมันน้อยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆก็มีข้อจำกัดนะคะก็อาจจะทำงานได้น้อยกว่าคอป.นะคะการเข้าถึงข้อมูลของภาครัฐก็ไม่ค่อยมีอำนาจเพราะว่าไม่ได้ มีการติดต่ออย่างเป็นทางการ กลุ่มเล็กๆเหล่านี้เนี่ยได้ทำงานมาอย่างต่อเนื่องหลังการสลายการชุมนุมนะคะเพียงแต่ว่ากลุ่มอย่างนปช.เนี่ยซึ่งก็เพิ่งจะมาตื่นตัวในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
นะก็จะมาทำด้วยก็ดีนะดิฉันว่าหลายๆกลุ่มเลยค่ะทำเยอะๆเลยนะคะจะทำให้ข้อเท็จจริงเนี่ยมันถูกตีแผ่ออกมาจากหลายๆแง่มุม
ครับ
ซึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็จะนำไปสู่การตัดสินใจร่วมกันของสังคมนะคะว่าเราจะเดินหน้ากับข้อเท็จจริงชุดนั้นอย่างไรบางอย่างเป็นความเจ็บปวด ที่อาจจะต้องลืมบางอย่างเป็นความเจ็บปวดที่ลืมไม่ได้จะต้องนำไปสู่การตัดสิน ในขั้นต่อไปนั่นก็คือการลงโทษนะคะให้มีผู้ ให้รู้ว่าการกระทำเช่นนี้ผิดการกระทำเช่นนี้นะคะยอมรับได้การกระทำที่ผิดนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะกลั่นแกล้งแก้แค้นแต่ต้องการให้ไม่มีการกระทำผิดซ้ำ
ครับ
ให้เป็นบทเรียนของสังคมว่าเราจะต้องไม่มีการใช้กำลังอาวุธสังหารประชาชน
ครับ
โดยไม่ชอบธรรมแบบนี้อีกอันนี้ต้องเป็นบทเรียนเพราะว่า ที่ผ่านมานั้นการเรียกร้องประชาธิปไตย ของประชาชนไทยตั้งแต่ 14 ตุลา 16 6 ตุลา 19 พฤษภาธมิฬนะคะและมีอีกเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆนั้น
ค่ะ
ยังไม่เคยถูกตีแผ่ความจริงทั้งหมดเพื่อเป็นบทเรียนให้กับสังคมมันจึงได้เกิดนะฮะราชประสงค์ 19 พฤษภา 53 ขึ้นมานะคะ
ปัญหาเก่ายังไม่ได้สะสาง
ถูกต้อง
การไต่สวนเรื่องราวความจริง
ค่ะ
ถูก ปิดบังบางส่วนถึงขั้นพูดไปต่างๆนานาว่าพฤษภา35เอาศพไปไว้แสมสารมีโกดังใต้ทะเลอาจารย์คิดว่ามันเป็นเพราะอะไรบ้านเราถึงมีปริศนาที่ดำมืดในหลายต่อหลายกรณี
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็มันอยู่ที่ ระบบต่างๆในสังคมไทยนะคะคือบางส่วนนั้นเป็นตัวที่ระบบการเมืองบางส่วนนั้นก็เป็นระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทยนะคะแล้วก็ระบบราชการเองนะคะที่
ครับ
มันมีความเกี่ยวพันกับผู้ที่มีอำนาจ ที่เราบอกอยู่ในระบบมีแบบนอกระบบนะคะแล้วก็การเมืองที่มันยังคงไม่สามารถจะเขาเรียกว่า DMZ เนี่ยเห็นตัวนี้ไหมคือ demilitarize นะคะที่ตอนนี้กำลังเกิดขึ้นที่
ครับ
4.6 ตารางกิโลเมตร
อืม
เป็นเขตที่ห้ามทหารเข้าไปทำงานแล้วนะคะตอนนี้ก็มีการเอาตำรวจเข้าไปรักษาความปลอดภัยแทนนะคะ
ครับ
นี่ดิฉันมองว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะคะทุกอย่างตอนนี้มันกำลังดีขึ้นหมดเลย
อืม
การเกิดโซนแบบนี้ขึ้นแล้วและจริงๆแล้วเราจะต้อง demilitarize เนี่ยนะคะคือทำให้ทหารออกไปจากการเมืองทั้งหมด
อืม
ซึ่งทำได้แล้วในประเทศอินโดนีเซีย
ครับ
นะคะซึ่งเมื่อก่อนนี้เราจะเห็นว่าประธานาธิบดีอะไรต่างๆนั้นนะคือนายพลทั้งนั้นน่ะตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะประเทศไทยเนี่ยดิฉันเชื่อมั่นเลยนะคะว่าด้วยความเข้มแข็งของประชาชนขนาดนี้เนี่ย เราจะสามารถป้องกันการรัฐประหารได้อย่างแน่นอนนะคะและจะทำให้ทหารนั้นออกไปจากการเมืองแล้วเป็นเพียงแค่ลูกจ้างนะคะฝ่ายรักษาความมั่นคงกับศัตรูของประเทศและจริงๆแล้วควรจะต้องมีอนาคตของทหารนั้นคือร่วมกับมาตรฐานสากลในการลดกำลังอาวุธนะคะลดให้มากที่สุดและสร้างสันติภาพช่วยกันสร้างสันติภาพนะคะทหารต้องมาช่วยกันสร้างสันติภาพไม่ใช่ทหารมีไว้ข่มขู่คุกคามเพื่อนบ้านหรือว่าเอาไว้นะคะ
ครับ
สร้างสงครามมันต้องมองกลับแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือความหวังของเรานะว่าเราจะต้อง
ครับ
ทำให้ DMZ ที่เกิดขึ้น 4.6 ตารางกิโลเมตรนั้นขยายพื้นที่ทหารจะต้องออกไปจากการเมืองไทยค่ะ
ฟังอาจารย์พูดวันนี้แล้วผมเชื่อนะฮะคุณผู้ชมคงจะมีความหวังเพราะหลายๆเหตุการณ์ที่อาจารย์ยกมาให้เราได้ฟังมันก็มีลำดับพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญทรงคุณค่าของเราในค่ำนี้ของที่นี่ MV5 ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุดารังกุพันธุ์ครับกราบขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ และทั้งหมดนั้นคือรายการที่นี่ MV5 ในค่ำคืนนี้นะคะดิฉันกุลธิดาชวนกุลคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดพร้อมทั้งแขกรับเชิญและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ